เดรัจฉานฟีลฺ์ม 2020 เต็มใจเสนอ
อากาศฝนตกอึมครึมเลยพี่น้อง โอ้โห น้ำโรงเรียนหนูๆ น้ำท่วมมาเลยพี่น้องบรรยากาศโรงเรียนหนูๆเนี่ย น้ำท่วม ท่วมลึกด้วยเนี่ยโอ้ น้ำท่วมน้ำท่วม ฝนตกน้ำท่วมฟ้าผ่า แชะเข้าไปนู่นโอ้ เรียนหนูๆ น้ำไหลไม่ทันท่วม ท่าไหนกันล่ะนี่ ดีโรงเรียนยังไม่ได้เปิด โอ้โห น้ำไหลไม่ทันหรืออย่างไร ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมละจ้า บ้านใครเป็นแบบนี้บ้างไหมจ้า ไหลไม่ทันนะไงพี่น้อง ที่มันยังไงเนาะ เราไปดูต้นน้ำพี่น้อง ประธานโทษดูปลายน้ำ ไปดูทางนู่นว่ามันไหลยังไง มันไหลไม่ทันหรืออย่างไร เดินมาก็เปียกหมดเลยพี่น้อง ฝนรั่วลม ลมก็ผัง <laughs> เอ้ย ตกขนาดนี้ เล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย มันยังขนาดนี้เลย ลมนี่ใช่ไม่ได้ไม่หลักเจ้าของ <laughs> จะใช้งานใช้การรั่ว เดี๋ยว โอ้ มีรถสัญจรไปมาเหมือนกันพี่เนาะ มาหนึ่งคัน มันก็ไหลดีพี่น้องเนี่ย ก็ไหลคล่องจังนะครับแต่ทำไมตรงนู้นมันท่วม ก็ไหลดีครับเนี่ย ไอ้นี่มันจะออกตรงนู้นครับ นี่มีท่อประปาวางอยู่พี่น้อง ก็ไหลดีนะแต่ทำไมน้ำท่วมโรงเรียนนู้นไม่รู้ ผมไม่รู้กะ โอ้โห นี่มันน้ำมันยังไม่อยากลงคลองพี่น้องนะ <laughs> น่าฟ้าก็ลั่นจริง ลั่นจริงลั่นจังใช่ไหม คนจะมาทำงานฟ้าลั่นจริงลั่นจัง มันยังไงกันนักกันนะ ถึงนี่ท่วมแล้วพี่น้องนี่โอ้โหท่วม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  ท่วมถนนครับท่วมถนน โอ้ตรงนี้ท่วมถนนครับนี่ มันลงทางดินไม่ได้ครับมันลงใต้ล่างไม่ได้มันขึ้นบนพี่น้อง เหมือนคนไงน้องเนาะ เข้าทางตูไม่ได้ออกทางหลังขา <laughs> ไปนู่น มีรูพี่น้องเนี่ยมาทางนี้นะน้ำอ่ะ เดี๋ยวพาดูกัน มาดูปากป่องมันหน่อยพี่น้อง ปากท่อที่น้ำออกเลย เดี๋ยวก็ทำเอาไว้ตรงเนี้ยเนี่ย โอ้โอ้ นกหนาเลย นี่พี่น้องนี่ โอ้ ตรงมันท่วมได้เป็นที่ต่ำไหมพี่น้อง น้ำนี่มันก็ไหลดีนะครับ ครับนี่ ก็ไหลดีอยู่ น้ำก็ไหลดีอยู่ ออกท่อดีอยู่ครับออกท่อดีอยู่ พี่น้องดูด้านไหนหน่อย เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ไหลดีไหมครับ ดูผมหน่อยครับ โอ้ ฝนตกแดดไม่ออกครับพี่น้อง โอ้โห บรรยากาศอึมครึม จะตกทั้งวันเงี้ยไม่รู้เนี่ยพี่น้อง ท้องฟ้ามีเมฆฝน บนหลังคาไม่มีขี้แมวอะพี่น้อง <laughs> ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ พามาดูกันหน่อย